คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณบีเนี่ยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องฮัลโหลแม่ครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต้นปีนู่นเลยฮะครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องราวชวนหลอนครับที่ได้ไปเจอตอนทำงานร้านสะดวกซื้อที่หนึ่งเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วครับคุณบีมาพร้อมกับเรื่องนี้ครับพนักงานร้านสะดวกซื้อมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ห้ากับสายของคุณบีกันเลยครับสวัสดีครับคุณบี
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
โอ้เสียงดังฟังชัดดีจังเลยคุณบีสบายดีนะครับ
สบายดีมากเลยค่ะพี่คิดถึงคิดถึง
เราคุยกันล่าสุดเลยกุมภาพันธ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ใช่ครับผมถ้าเป็นที่เดอะโกสเนาะแต่ว่าที่สถานีผีดุเนี่ยไปนอนค้างอยู่คืนหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
อืม นะคือเพื่อรอเล่าอีกอีกอีกสัปดาห์หนึ่ง
ใช่แล้วพี่แจ๊ค
เออแต่บ้านเขาอยู่ใกล้
อายุไกลยูเนียนมอลล์กับไทยรัฐไกลมาก
เออ เออใช่ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะเห็นเมื่อกี้บอกขับรถอยู่
โอ้ยพี่แจ๊คตื่นเต้นมากเลยเนี่ยเดี๋ยวนะบีขอสารภาพเมื่อกี้เนี้ยบีเช็คดูตอนแรกอะบีนึกว่าพี่อุ้ยหรือพี่อุ้ยอะไรเนี่ยแกคือพี่หนวด
อืม อืม อืม
บีก็อ๋อชะล่าใจไม่เป็นไรพี่หนวดเรื่องจะเหลืออีกสายหนึ่งบีก็ขับแปดสิบเพราะว่านึกในใจว่าเดี๋ยวประทายมันจะมีปั๊มใหญ่อยู่ปั๊มหนึ่งเดี๋ยวค่อยแวะปั๊ม
อืม อ่า อ่า
ปรากฏว่าพอพี่ล่ำลากันคือพี่อุ้ยเอ้าตายแล้วเหยียบเลยทีเนี้ยเพราะว่าบีอยู่บนทางหลวงชนบทที่มันค่อนข้างมืด
อืม อ๋อ
จะให้บีจอดก็กลัวว่าคนอื่นเขาจะอันตราย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคแต่นี่คือจอดในที่ปลอดภัยเรียบร้อย
อืม จอดอยู่กับพี่ๆรถสิบล้อพี่แจ๊ค
ในที่ปลอดภัยใช่ไหมล่ะ
ก็ปลอดภัยสำหรับบีนะแต่คนอื่นบีไม่การันตีการันเตอร์
อ่าอ่า อ่า อ่าพยายามถ้าจอดรถอยู่กับรถสิบล้อคือจอดข้างหน้านะอย่าจอดข้างหลังนะ
ครับผมจอดข้างหน้าเพื่อนเลย
โอเค โอเคโอเคนะครับมามาว่ากันถึงเรื่องนี้กันคุณบีเรื่องนี้มันย้อนกลับไปเมื่อ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วตอนนั้นไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อที่หนึ่งแล้วก็ไปเจอเรื่องนี้มา
ใช
เป็น่ยังไงครับเรื่องนี้คุณบี
คือเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วบีประมาณเอาไว้ว่าประมาณสักยี่สิบปีที่ผ่านมาก็แล้วกันนะพี่แจ๊คเพราะว่ามันจำพศ
ครับ
ชัดเจนไม่ได้
ครับ
คือเมื่อตอนนั้นอ่ะบีเข้ามากรุงเทพใหม่ๆ
อืม
ด้วยความที่เราอ่ะเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมอย่างของเราเองใครที่เป็นเด็กต่างจังหวัดเราก็ต้องมีความฝันว่าเอ้ยอยากจะเข้าไปทำงานในกรุงเทพ
อืม
แล้วงานที่เราทำมันก็ต้องเป็นงานที่แบบ อ่าแน่นอนล่ะอย่างของบีเนี่ยงานห้าง
ครับ
อ่างานมินิมาร์ทอะไรอย่างเงี้ยพอบีมีความรู้สึกว่าเขาแต่งตัวสวย
อืม
อ่าแล้วบีก็เลยมีโอกาสได้ไปทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งแถวปัฐวิกรณ์
ครับ ครับ
ใช่ก็คือเส้นถนนสุขาภิบาลนั่นแหละ
อืม
<coughs> แล้วทีนี้ อ่า ในช่วงนั้น มันไปไปสมัครมันจะเป็นร้าน ร้านที่มันเป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยพี่แจ็คเป็นอาคารแบบตึกแถว
อืม
แล้วทีนี้เนี่ย ไปสมัครไปสัมภาษณ์แล้วก็รู้ผลทันที
อืม ครับ
บีเนี่ยแบบโอ้โหดีใจมาก
อ่า
จะได้แบบว่าแต่งตัวแบบเท่ๆอย่างที่เราชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยวันแรกที่บีเข้าไปสัมภาษณ์
อืม
แล้วก็ไปสมัครแล้วก็ทราบผลทันที
ครับ
มันจะมีน้องคนหนึ่งซึ่ง เขาทำอยู่ก่อนไม่แน่ใจว่าเป็นน้องหรือเป็นพี่สมมติเป็นพี่แล้วกันเพราะว่าในสมัยนั้นเขาทำอยู่ก่อนเขาก็รู้แล้วว่าบีเนี่ยจะได้ทำงานกับเขาในวันพรุ่งนี้
อ่า อ่า ครับ
เขาก็เลยบอกบีว่า งั้นบี ว่างไหมรีบหรือเปล่า
อืม
ช่วยเอาลังเอากล่องเนี่ยขึ้นไปเก็บที่สต็อกชั้นสามเป็นเพื่อนพี่หน่อยได้ไหม
ครับ
บีก็โอเคก็ขนไปกับเขาแล้วก็พูดคุยกับเขาไป ตอนนั้นมันจะเป็นครั้งแรกที่บีเห็นว่าภายในร้านสะดวกซื้อมันเป็นยังไงแปลนมันเป็นยังไง
อืม
อ่าสัมภาษณ์อยู่ข้างหลังร้านแล้วทีนี้เนี่ยก็เดินขึ้นบันไดไปพอเดินขึ้นบันไดปุ๊บมันจะมีชั้นพักบันไดชั้นพักบันไดเสร็จมันก็จะเป็นห้องเก็บของเล็กๆอยู่ใต้บันได
อืม อืม
แล้วก็จะเดินขึ้นบันไดไปอีกมันก็จะเป็นชั้นสองแล้วก็จะเป็นสต็อกสินค้าซึ่งจะมีลูกกรงปิด
ครับ
อ่าเท่าที่บีเห็นนะตอนนั้นนะพี่แจ็คแล้วที่เก็บของเนี่ยที่เอาใส่พวกขยะเอาใส่อะไรคือมันจะอยู่ที่ชั้นสาม
ครับ
ในจังหวะที่บีขึ้นไปถึงชั้นสอง อย่างที่พี่แจ็คก็รู้บีจะชอบสอดสายสายตาแล้วแบบอ่าชอบทักอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็จะเห็นเป็นพนักงานผู้หญิง เขา
ใส่ใจ
ใส่ใจเราใส่ใจทุกรายละเอียดเราลูกศิษย์ครูกะปิไง
เออ <chuckles> ครับครับ
อ่าแล้วทีนี้เนี่ยบีก็จะเห็นเขาใส่เป็นเสื้อ อ่าชุดยูนิฟอร์ม
อ่า
ปกมันจะเป็นสีดำๆเสื้อมันจะเป็นสีแดงๆแล้วเขาก็มัดผมเป็นผู้หญิง
อ่า
เห็นก้มๆเงยๆก้มๆเงยแต่ไม่เห็นหน้านะพี่แจ็ค
อืม
เห็นแต่ข้างหลัง บีก็เลยหันไปหาพี่เขาซึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วก็ถามว่า พนักงานเหรอตรงนี้สต็อกใช่ไหม
อืม
ก็ถามซึ่งเขาก็ชำเลืองตามมามองกับบีแต่เขาก็ไม่ได้พูดเขาก็บอกว่าเอาของขึ้นไปเก็บดีกว่าแล้วเขาก็เอาขึ้นไป
อืม
เมื่อเอากล่องเอาลังเอาอะไรไปเก็บเสร็จแล้วบีก็มาทักทายกับพี่ๆข้างล่างซึ่งแกจะเป็นเจ้าของร้านแล้วก็จะเป็นพวกผู้จัดการเขาเข้ามาพอดี
อืม ครับ
อ่าแล้วเขาก็บอกเจอกันพรุ่งนี้นะ ซึ่งเหตุการณ์วันแรก สมัครสัมภาษณ์ผ่านนัดเริ่มงานจบ
อืม
วันต่อมา บีอ่ะได้เข้างานกะเช้ามีโหตื่นเต้นมากจะได้ทำงานอย่างที่เราชอบละในตอนนั้น
ครับ
ก็มาทำงานตามปกตินะพี่วันแรกอ่ะก็ทักทายกันทีเนี้ย พี่เบิร์ตแกจะเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
อ่าเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเราจะคุยกันในภาษาอีสานได้มันจะคุยกันง่ายส่วนคนอื่นเขาก็จะอยู่โซนภาคกลางบีจำได้เลยว่าแกเนี่ยเป็นผู้จัดการ
ครับ
ก็ทำงานกันไปจนกระทั่งช่วงบ่าย บีอ่ะนึกขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้บีก็เลยถามเขาว่าเออพี่เบิร์ต ผู้หญิง
อืม
ที่บีเห็นในสต็อกอะ รูปร่างลักษณะเนี้ย ผมยาวๆเหมือนกับเขามัดผมด้วยนะแต่ผอมๆเขาเข้าเวรตอนไหนเหรอ
อืม อืม ครับ
พี่เบิร์ดก็มองหน้า เออเดี๋ยวก็เห็น
อ่า
เขาก็พูดแค่นี้ซึ่งที่บีถามอ่ะบีเข้าเช้ากะบ่ายก็มาแล้ว
ครับ
ก็ไม่มีใครมาบีก็เลยนึกว่าเขาจะอยู่กะดึกหรือเปล่า
อืม
แต่มันเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบบีว่าว่าเขาคือใครบอกแค่ว่าเออเดี๋ยวก็เห็นเขาก็บอกแค่นี้
ครับ
ซึ่งบีก็แล้วไป
อืม
อ่าไม่ได้อะไรก็ทำงานไปอ่ะพี่ว่าประมาณวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ปกติ มันมีอยู่วันที่ห้าเนี่ยมันจะเป็นวันหยุดของบี
ครับ
แล้ววันที่หกมันจะต้องเปลี่ยนกะ
อืม
ก่อนที่จะถึงวันที่ห้าพี่เบิร์ตแกก็ถามว่าเออบี หลังจากวันหยุดไปอ่ะเดี๋ยวพี่จะจับเราโยนเข้ากะดึกนะ
อืม
มีปัญหาไหม บีก็บอกไม่มีปัญหาอะไรนะพี่
ครับ
อ่าบีก็บอกไม่มีปัญหาอะไรเขาก็ลงตารางเวรให้บีเรียบร้อย ก็ทำงานไปพี่ทีนี้ก่อนที่เราจะเลิกงานเนี่ยนะเวลาที่เราทำงานที่ร้านสะดวกซื้อแห่งเนี้ย
ครับ
บีเชื่อว่าทุกที่
ครับ
ก่อนเลิกงานเราจะต้องไปเช็คตามพวกเชลฟ์ว่าสินค้าอะไรขาดไหม
ครับ
มันสะอาดหรือเปล่าเป็นระเบียบไหมถ้าสินค้าอะไรขาดเราก็จะจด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 ใส่กระดาษไว้
อืม
แล้วก็ขึ้นไปขนของบนสต็อกชั้นสอง อ่าซึ่งก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ถ้าบางสาขามันจะเป็นสต็อกอยู่ชั้นล่างเป็นแบบชั้นเดียวเลยอันเนี้ยมันก็จะสบายหน่อย
ครับ อืม
เบียก็ขึ้นไปชั้นสองนะพี่ทีเนี้ยมันจะมีลังเบลดลังเบลดเนี่ยมันจะเป็นลังสี่เหลี่ยมใหญ่ๆฝาปิดมันจะเป็นสองด้านมันจะเหมือนใบเลื่อย
ครับ ครับ
ฝามันจะเหมือนใบเลื่อยเป็นพลาสติก
อืม อืม
เอาไว้ใส่ของแล้วก็จะมีล้อลากต่างหากเหมือน
อ่า อ่านึกออก
อ่า
อ่าอ่า
มันจะมีล้อลากต่างหาก
อ่า
เราก็จะลากตั้งแต่บันไดไปหาสต็อก
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะเอาของเนี่ยใส่ในลังวุบแล้วก็ลากมาที่บันไดแล้วก็ค่อยยกลงมาข้างล่าง
อืมอืม
วันนั้นช่วงก่อนที่บีจะเลิกงานละมั้งพี่แจ็คบีไปตรง
ครับ
ตรงสต็อก ก็สังเกตนะอยู่มาตั้งนานไม่ได้สังเกตมันจะมีเป็นโต๊ะแบบเด็กเขาเขียนกอไก่ขอไข่เป็นโต๊ะเล็กๆอ่าแล้วก็มีพาน
ครับ
แล้วก็มีกรวยทำจากใบตองกล้วย
ครับ อ่า
อ่ามีธูปมีเทียนซึ่งบีก็แปลกใจเหมือนกันว่าอ้าว นี่ฉันอยู่มานานแล้วทำไมฉันไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ไม่ได้สังเกตไม่เคยเห็นเออ
ไม่ได้สังเกตไม่เคยเห็นพี่ซึ่งบีก็เลยคิดแบบแง่บวกอะนะว่า
อ่า
เอ๊ะมันอาจจะโดนของบังหรือเปล่า
อืม
อ่าเพราะว่าในสต็อกของมันเยอะ
ครับ
เมื่อเราคิดแบบนั้นตอนแรกเราก็เราก็ไม่ได้กลัวหรือไม่ได้อะไรเราก็คิดแค่ว่า เขาก็คงจะไหว้
อืม
สต็อกเพื่อที่จะให้ทำมาค้าขายมันเจริญรุ่งเรืองอะไรประมาณนี้
ครับ
บีก็ทำหน้าที่ของบีต่อไปอ่าเก็บข้าวเก็บของใส่ลังเบลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วทีนี้มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่บีเองจะต้องมีการก้มหาของที่มันอยู่ติดกันกับกำแพงหรือว่าผนังของสต็อก
ครับ ครับ
แล้วถ้าเราก้มเฉยๆมันก็จะมีความรู้สึกว่าปวดเอวอะไรอย่างเงี้ยบีก็จะไม่เอามือเนี่ยไปค้ำกำแพงค้ำผนังห้อง
อืม
ไปค้ำปั๊บมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่กำแพง
อืม
มันเหมือนมันโดนบุด้วยกระดาษ
อ่า
อ่าเหมือนกระดาษสากระดาษแข็งอะไรสักอย่าง
ครับ
แล้วมันจะมีความรู้สึกสักๆมือมันจะไม่เย็น
ครับ
ถ้าเราเป็นปูนมันจะเย็นใช่ไหมพี่แจ็ค
ใช่
บีก็เลยเงยหน้าขึ้นมามองมันมีเหมือนเป็นอักษรมันแลบออกมาจากไอ้ตัวสีขาวของกำแพงอ่ะ
อ่า
อ่ะบีก็เลยเอานิ้วเคาะก็ก็ก็ดูว่ามันคืออะไรก็เลยเอานิ้วแงะปรากฏว่ามันคือกระดาษที่ถูกกาวทาทับและทาทับด้วยสีขาวของกำแพงอีกทีหนึ่ง
อ่า อื ม
อ่าแล้วมันเป็น
คุณบีนี่เป็นคนที่ใส่ใจจริงๆ
อ่า
<laughs> แงะเลยเหรอโอ้โห
เราแงะใช่
โอ้ย
บีก็แงะเลยเพราะว่ามัน้เป็นกระดาษที่มันกรอบแล้วไงพี่แจ็ค
โอ เออ
บีก็เอานิ้วแงะแงะนิดเดียวมันก็พังออกมา
ครับ อ๋อ
พอมันพังออกมาพี่เมื่อเราเห็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องอยากเห็นสองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยถูกไหม
ครับ อ๋อจากแงะเล็กๆเริ่มกว้างขึ้นละโอ้โห
เราก็แกะ แกะเลยกว้างเลย จนมันใหญ่ขึ้นมาหุยเท่ากันกับแผ่นกระดานฉนวนที่รุ่นพ่อแม่เราไปเรียนหนังสืออ่ะ
อืม
อ่าแผ่นกระดานดำๆแล้วทีนี้บีก็หูนี่มันอักษรอะไรวะเนี่ยมันเหมือนภาษาเขมรเหมือนอะไรคือเอาตรงมันคือยันน่ะพี่มันคือยันเขียนเป็นอักขระ
อ่า อ่า โอ้โห
ด้วย ด้วยอักษรสีดำ
ครับ
บีก็ตกใจรีบวิ่งลงไปข้างล่างของก็ไม่ได้เอาลงไปด้วยไปหาพี่เบิร์ตไปหาพี่เบิร์ตบอกพี่เบิร์ตพี่เบิร์ตมาดูนี่
อ่า อ่า ครับ
บีเจอนี่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบีก็เข้าใจว่าเขาก็น่าจะรู้อ่าว่ามันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขึ้นมาด้วยเขาก็มาดูเขาบอกโอ้
ครับ อืม
อะไรวะเนี่ยเขาก็เขาก็แกะด้วยนะเขาก็เอามือแกะดูด้วย
อืม ครับ
พี่อยู่มาตั้งนานแล้วไม่เคยเห็นแล้วบีไปทำยังไงทำไมเห็น
อ่า
บีก็บอกไม่รู้บีก็เอามือค้ำแล้วก็ค้นหาของแต่มันสากมือก็เลยเงยหน้ามอง
อ่า
แล้วเขาก็เลยถามแล้วเขาก็โทรหาเจ้าของร้านอ่าว่ามันมีแบบนี้แบบนี้อยู่นะ
ครับ
พี่สมมุติชื่อพี่หนิง
อืม
พี่หนิงพี่ตรงกำแพงร้านเนี่ยมันมียันเต็มไปหมดเลยพี่
ครับ
เขาก็คุยกันแล้วเหมือนสมัยก่อนเขาใช้โทรศัพท์ พี ซี ที คุยไงพี่มันก็จะสัญญาณกระท่อนกระแท่นก็แก๊กก็แก๊ก
อืม อืม
เขาก็ลงมาคุยกันที่ข้างล่างเอาโทรศัพท์บ้านโทรเลยทีเนี้ยก็พี่หนิงแกก็มานะมาแต่บีก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะว่าบีก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป
ครับ
แล้วทีนี้ วันขอโทษนะ วันนั้นบีก็หยุด
อืม
หลังจากที่จบเหตุการณ์ที่บีไปเจอยัน ก่อนที่บีจะไปเนี่ยเจ้าของร้านเขาบอกว่าไอ้บีมึงมีองค์ปะเนี่ย
อืม
เขาอยู่กันมาตั้งนานแล้วไม่มีใครเห็น
อืม
เออขนาดพี่เจ้าของร้านแท้ๆยังไม่เห็นเลย
อืม
เขาก็ว่าแบบนี้แล้วบีก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
อ่าเหตุการณ์เหล่านั้นมันก็ผ่านไปพี่จนกระทั่งวันทำงานวันต่อมามันมันมาแล้วเนาะหลังจากที่บีหยุด
ครับ
เข้างานประมาณสัก ประมาณสักสามทุ่มอ่ะ
อืม
คือเราต้องเข้ากะดึกแล้ว เข้างานสามทุ่มมันก็ต้องเลิกประมาณเจ็ดโมงแปดโมงอะไรประมาณนี้
อืมอืม
เข้ามาปุ๊บก็ได้ยิน พี่อีกคนนึงซึ่งตอนกลางคืนน่ะบีจะต้องอยู่ด้วยกันกับพี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยแกจะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ
ครับ ครับ
บีจะไม่ได้เจอพี่เบิร์ตแล้ว แล้วทีนี้ แกก็เล่าให้ฟังบอกว่า เหมือน พี่เจ้าของร้านแกนิมนต์พระมาวันนั้นเลย
อืม
นิมนต์พระมาสวดมาพรมน้ำมนต์มาอะไรในจุดที่บีน่ะเห็นยัน
อืม อืม
อ่าซึ่งบีเองก็ ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
ก็ยังปกติดีทำตัวโอเคทุกอย่าง แล้วทีนี้เวลาประมาณสักตีสองตีสองตีสามบีก็ต้องไปเช็คความเรียบร้อยของพวกสินค้าให้มันอยู่แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมันไม่มีอะไรมากอ่ะพี่แจ็คหลังจากที่เราเรียนรู้งานในในเคาน์เตอร์เสร็จแล้วมันก็มีแค่พื้นที่ขายมันต้องสะอาดแค่นั้นเอง
อืม อ๋อ ครับ
กำลังคอกแคกคอกแคกอยู่ที่ shelf พี่ปุ๋ยแกเปิดประตูออกมาอีบี้ มึงจะกินข้าวใช่ไหม
อืม
ได้ยินมึงบ่นว่าหิวข้าวมากินข้าวเร็ว
อืม
บีก็เลยลุกขึ้นมาตกใจเสียงแกร้องเพราะว่ามันเงียบๆไง เออแล้วแกก็เดินออกมาเรียกบีก็เลยเดินเข้าไปหลังร้าน
ครับ
พอเข้าไปหลังร้าน บีกำลังไปค้นหาอะไรอยู่ใต้บันได
อืม
ที่แกก็แกก็เดินกลับไปที่โต๊ะของแกไปนั่งทำงานปกติ ในระหว่างที่บีไปค้นหาอะไรสักอย่างน่าจะเป็นหาจานหาถ้วยมั้งพี่แจ็ค
ครับ
อยู่ใต้บันได มันมีเสียง ของร่วงอยู่สต็อก
อ๋อ
เสียงดังปั้ง ดังมาก แล้วก็มีเสียงลากล้อเลื่อนน่ะล้อเลื่อนของลังเบลดดังคลุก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 
ครับ
มาที่บันได แล้วพอมันเงียบตรงที่ปลายบันไดนะพี่นะ
อ๋อ
มันเหมือนมีเสียงกระโดดลงมาใส่หัวบีตรงจุดที่มันเป็นชั้นพักบันไดเสียงดังปั้ง
ครับ
แค่นั้นน่ะบีก็พุ่งตัวลุกขึ้นยืนแล้วอีพี่ปุ๋ย มันเอามือผลักบี
อ๋อ
ล้ม
อ๋อ
มันผลักเสร็จแล้วมันก็เหมือนกับพยายามดันให้ตัวเองมีแรงเพื่อที่จะดีดตัวเองออกไป
อ๋อ ครับ
บีก็เซถลาลงมาเซลงมาแล้วบีก็เหมือนกับสตันอยู่ตรงนั้นประมาณสัก สองสามวิแต่เหมือนนานมากนะพี่
อ๋อ
กว่าบีจะทรงตัวขึ้นมาได้แล้วมันไม่มีอะไรนะจุดนั้น แล้วหันมาอีกทีนึงคือพี่ปุ๋ยมันดันบีแล้วมันออกตัวไปข้างหน้าร้านแล้ว
อือหือ
ณตอนนั้นพี่เข้าใจคำว่าอุ้ยบีอยากให้พี่เจอผีสักครั้งหนึ่งจนพี่จะได้เข้าใจคำว่า ขาแข็ง
ไม่
ขาตาย
ไม่ไม่ไม่
ทำไม ขาตายพี่
ไม่ครับ
วิ่งไม่ได้เดินไม่ได้เราใช้วิธีการกระโดด
อ่า อ่า อ่า
บีกระโดดจากข้างหลังร้านน่ะดุ้ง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 แล้วก็ร้องแบบอ้า
ครับ
ไปถึงหน้าร้านแล้วมันจะมีเสียงออดร้านดังตืดตืดบีถึงมีสติ
อ่า อ่า อ่า
มีสติว่าไอ้เมื่อกี้คืออะไร
อ่า
ยืนหันหน้ามองกันกับพี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ย อะไรอะไรเมื่อกี้คืออะไร
อ่า
อีพี่ปุ๋ยอยู่หน้าตู้โทรศัพท์สาธารณะริมฟุตบาทมันออกนอกร้าน
อ่า ครับ
แต่บีอ่ะยืนอยู่แค่จุดทางเข้าร้าน
อืม
พอบีไปถึงแค่นั้นแล้วน้องอีกผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยอยู่เคาน์เตอร์อ่ะ
อืม
กำลังยืนเอ๋อกินอยู่มองบีกับพี่ปุ๋ยวิ่งแข่งกันออกมา
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น อ่าแล้วพี่ปุ๋ยอ่ะเหมือนกับแกตั้งสติได้แกก็บอก
อืม
ไม่มีอะไรหรอกแกไม่มีอะไรหรอกไปไปไปไม่มีอะไร
อืม อืม
ซึ่งมันไม่มีอะไรก็มันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะมันมีแต่เสียง
เออ เออ
แต่มันไม่มีอะไรคือมันลากลังเบลดมากลูกลูกแล้วเงียบอยู่ตรงชั้นบันไดแล้วกระโดดปุ้มใส่หัวบี
ครับ
คนที่จะเห็นชัดๆเลยคือพี่ปุ๋ยแต่แกบอกว่ามันไม่มีอะไรแกไม่เห็น
อืม
แล้วบีอ่ะโดนผลักล้มลงตรงเสียงเงยหน้าขึ้นไปมองมันก็ไม่มีอะไรจริงๆนั่นแหละถึงวิ่งแข่งกันออกไป
ครับ
และคืนนั้นตั้งแต่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นตีสาม บีพี่ปุ๋ยแล้วน้องอีกคนนึงบีไม่รู้นะว่าน้องคนนั้นเขาจะรู้เรื่องราวเหล่านี้หรือไม่
อืม
เราเกาะกลุ่มกันสามคน ไปไหนก็ไปด้วยกัน ไปเอาของบนสต็อกก็ต้องไปด้วยกัน
ครับ ครับ
ยืนเครื่องก็ต้องยืนด้วยกัน
อืม
ไม่ทอดทิ้งกันเด็ดขาด เวลาก็ผ่านไป
ครับ
เวลาสวรรค์มาพี่
อ่า
เช้า
อ่า
ถึงเวลาที่บีจะต้องออกกะแล้ว อ่า ก็คุยแล้วพวกกะเช้าเขาก็มาพวกพี่เบิร์ดพวกพี่อะไรเขาก็มา
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ย อ่าพี่ปุ๋ย แกก็เลยบอกว่า อีบี มึงจำที่พี่เบิร์ดพูดได้ไหม
อืม
ที่มึงถามหาผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ครับ
ก็เลยบอกว่า จำได้ทำไมพี่ปุ๋ยเออนั่นแหละ เขาก็พูดแค่นี้ว่าเออนั่นแหละทิ้งเป็นปริศนาอีก
อืม อืม อืม
แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อคืนน่ะให้พี่เบิร์ดฟัง
ครับ
พี่เบิร์ดก็บอกว่าเอ้าเจอแล้วเหรอ
อืม
บีก็บอกเอ้า เจอแล้วเหรอคำว่าเจอแล้วเหรอพี่มันไม่ต้องอธิบายมาก
ครับครับ
กับเหตุการณ์ที่เราเจอเมื่อคืนกับคำถามที่เราถามก่อนหน้า
เออ เออ อ่า
เออมันก็ชัดเจนในตัวของมันโดยที่ไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่ม
ครับ
หลังจากวันนั้น บีก็พยายามที่จะถามเขาว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
อืม
ซึ่งพี่เบิร์ตอ่ะเขาก็บอกแค่ว่า เขาก็เคย ไปอยู่บนสต็อกไปเช็คของแล้วมันจะมีปืนเป็นปืนแบบยิงอ่าพวกบาร์โค้ดอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยไอ้ตัวยิงบาร์โค้ดเขาก็นั่งยองๆยิงไปติดติดติดไป มันมีน้ำอะไรก็ไม่รู้หยดแหมะลงมาตรงมือเขา
ครับ ครับ
แล้วเขาก็เอามาดมดูเขาบอกว่ามันเหม็นมาก
อุ้ย
แล้วเขาก็ลุกหนีเขาไม่แหงนหน้ามองแล้วเขาก็ลงไปเลย
อ๋อ อ๋อ
อ่าแล้วผู้จัดการเนี่ยบีก็ไม่รู้ว่ามันมีอภิสิทธิ์หรืออะไรยังไงเขาไม่เคยเข้ากลางคืนเลย
ครับ
เขาเข้าแต่กลางวัน
อืม
เออแล้วพี่ปุ๋ยก็ได้แต่กลางคืน แล้วทีนี้เนี่ยหลังจากวันนั้นมาพี่เชื่อไหมบีลาออกเลยบีไม่อยู่ต่อ
เข้าใจ
เพราะเพราะบีคิดว่าบีเจอหนักแล้ว
อืมอืม ครับ
อ๋อแต่พี่อย่าลืมนะนี่คือบี
อืม
บีก็พยายามสอบถามเรื่องราวจากทุกคนก็ไม่มีอ่าแน่นอนอยู่แล้วไม่มีใครบอกบีหรอก
อืม ใส่ใจ อ่า อ่า
สิ่งที่คนจะรู้มากที่สุดคือใครพี่แจ็คหลายเรื่องเล่าเขาเขาชอบพูดกัน
แม่บ้านรปภ
<laughs> ป้าข้างบ้าน
บ้าข้างบ้านร้านโอ้ตาย
โอ้พวกป้าข้างบ้านเขาก็จะเป็นพวกร้านขายตามสั่งขายอะไรซึ่งบีจะเป็น
อ๋อมีข้างๆมีร้านอาหารตามสั่งปะโถใครจะไปรู้
มีพี่ มีตามสั่ง
อ่า
อ่าซึ่งบีก็กินทุกวันบีก็เลยเล่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้แกฟัง
ครับครับ ครับ ครับ
แกเล่าให้ฟัง
อืม
หนูเอ้ย ไอ้ก่อนหน้าที่จะมาเป็นคนเนี้ย
อืม
มันก็มีคนอื่นเป็นเจ้าของเหมือนกัน
อืมอืม
อ่าแต่เหมือนกับประมาณว่าเขาจะยกเลิกสัญญาหรืออะไรนี่แหละเขาก็เลยขายแฟรนไชส์ให้อีกคนนึงเป็นคนปัจจุบัน
อ่า ครับ ครับ
แต่ก่อนหน้านี้อันนี้ต้องบอกพี่แจ็คแล้วก็แฟนรายการก่อนนะคะว่า
อืม
บีไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใด
อืม
บีแค่ก๊อป จากพี่เขามาเป็นสำเนาอีกทีหนึ่ง
อ่านี่คือก๊อปมาจากป้าข้างบ้าน
อ่าเพราะบีไม่เห็น ก๊อปมาจากป้าข้างบ้าน
ซึ่ง ข้อมูลจริงไม่จริงไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
เออ เออโอเค
อ่า ป้าข้างบ้านเนี่ยแกบอกว่า
อืม
ก่อนจะมาเป็นคนนี้มันเป็นคนอื่น
อืม
พอเป็นคนอื่นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น มันมีพนักงานคนหนึ่งเป็นผู้หญิง
ครับ
ผู้จัดการก็เป็นผู้ชายมันกุ๊กกิ๊กกัน
อืม
ป้าแกบอกแบบนี้
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเหมือนกับผู้ชายน่ะมันมีเมียอยู่แล้วแต่มันไม่บอกผู้หญิงไง
ครับ โอ้โห
แล้วผู้หญิงอ่ะก็เหมือนตกหลุมพรางผู้ชายก็นึกว่าเขารักตัวเองหมดใจ
อืม อืม
อ่าก็ยอมพลีกายถวายตัวให้
อืม
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งน้องพนักงานผู้หญิงคนนี้เหมือนกับเขาตั้งท้องอ่ะพี่
อืม
แล้วเขาตั้งท้องอ่อนๆ
อืม
แล้วโดนผู้ชายน่ะรู้มาเมื่อรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ตั้งท้องผู้ชายก็เหมือนหาเรื่องให้เขาลาออกจากงาน
อืม ครับ
กดดันเขา จน ไม่นานเมียของผู้ชายที่เป็นผู้จัดการน่ะรู้
อืม
ก็ตามมาตบมาตีกันถึงที่ร้าน
ครับ
แล้วผู้หญิงคนที่เขาตั้งท้องอ่ะเขาไม่รู้เรื่องราวอะไรก็นึกว่าชอบกูก็นึกว่ารักกูสุดท้ายก็คือหลอก
อืม
น้อยใจ ไปผูกคอตายอยู่ในห้องสต็อก
อ่า
อ่า จุดที่น้ำมันหยดลงมาใส่มือพี่เบิร์ต
ครับครับ
มันมันจะมีรอยเป็นรอยพัดลมเพดานกลมๆแต่มันไม่มีแล้วบีเห็นแต่รอยพัดลมซึ่งบีก็ไม่ได้ใส่ใจไงพี่ตอนนั้นน่ะ
ครับ อ่า อ่า อ่า
ผูกคอตายอยู่ที่นั่นแหละ
ครับ
แล้วพนักงานรุ่นไหนต่อรุ่นไหนที่มาทำงานเขาก็อยู่กันไม่ได้
อืม
อ่าแล้วทีนี้เนี่ยไอ้พนักไอ้เจ้าของร้านคนแรกเขาก็เลยตั้งโต๊ะไหว้
อืม
แล้วก็เอาเหมือนกับพวกเอาหมอหมอธรรมหมอเขมรหรือหมอผีอะไรก็ไม่รู้
อืม
เอามาลงวิชา เอาเป็นใส่ยันเขียนยันใส่ผนัง
อืม
เหมือนกับสะกดเขาไว้
ครับ
อ่าแล้วก็ทำบุญแล้วก็ตั้งโต๊ะบูชาตามคำแนะนำของพระอะนะพี่นะ
โอ้โหครับ
แต่ทีนี้ กิจการมันก็มันก็ไปได้เรื่อยๆอ่ะแต่เขาเขาก็เจอแต่ผีกันอ่ะ
อ่า
ต่อให้สะกดต่อให้อะไรเดี๋ยวก็ลากลังเบลดเดี๋ยวก็เดินขึ้นเดินลงแล้วมันจะมีใครอยู่ได้เขาก็เลยเทคโอเวอร์ให้คนอื่นไป
อ่า โอ้โห
อ่าก็เลยตกมาในส่วนของพี่หนิง
โอ้โห
อ่าส่วนพี่หนิงแล้วคนอื่นๆซึ่งเขาก็อาจจะเจอแต่บีไม่ได้ถามเขาเพราะว่าบีอะมาวันแรกบีก็เจอเลยก็คือผู้หญิงคนที่หันหลังให้บีในสต็อกนั่นแหละ
อ่า อ่า ครับ
ซึ่งพี่เบิร์ดเขาก็บอกว่าเดี๋ยวก็เจอ
อ่า
แล้วมันก็เจอในคืนที่ห้าที่หก
อ่า
แต่ไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนก็เป็นเสียงแบบนั้นวิ่งแข่งกันออกมากับพี่ปุ๋ย
ครับ อ่าอ่า
ค่ะพี่แจ็คเรื่องประมาณนี้
ครับ โหโคตรน่ากลัวเลยอะ ไม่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 น่าน่ากลัวตรงผีนะป้าโคตรน่ากลัวเลยคือแกเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์หรือไงวะ
สั้นๆพี่แจ็ค ค่ะ แกบ้านอยู่ตรงนั้นเลยพี่แจ็คติดกันกับ
อุแก แกลง detail ละเอียดทุกอย่างเลยนะเนี่ย รู้ว่าเขาเป็นอันนั้นกันกิ๊กกันนู่นโอ้โหป้านี่นะ
โอ้ บางทีอะบีมองแบบนี้นะถ้าสมมุติว่าเราตั้งข้อสงสัยใช่ไหม
เออ เออ เออ
พนักงานเขาอยู่ติดกันกับร้านป้าซึ่งร้านป้าเนี่ยแกไม่ได้เช่าแกซื้อเป็นของแกเอง
อืม อืมอืม
แกก็อยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
พนักงานมากินข้าวเมื่อสนิทกันก็ต้องมีการคุยกันบ้าง
อืม อืม ครับ
บีมองแบบนั้น
แต่แต่ความมหัศจรรย์มันตรงไหนรู้ป่ะ
ตรงไหนพี่
ป้าแกไปเอา memory มาจำเรื่องพวกเนี้ยไว้ได้แบบ ได้เยอะขนาดไหนวะ
นั่นน่ะสิ
ต้องแกต้อง แกต้องมี mem เยอะมากเลยนะแกต้องเก็บเรื่องอะไรพวกนี้ไว้เยอะมากอะเอาไว้เมาส์กับลูกค้า
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องตัวเอง
ไม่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 
จะมีพื้นที่ให้เรื่องของคนอื่นตลอด
ป้าไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นยังไงตัวเองจะทำกับข้าวเป็นยังไงตัวเองจะโทรมหรือป้าไม่สนใจแต่ป้าเนี่ยจะคอยรับข้อมูลจากอันอื่นเฮ้ยคนนี้มากินข้าวโอ้โหเฮ้ยแหมหน้าตา
ค่ะ
เฮ้ยเศร้าๆวะไปคุยซะหน่อยเป็นไรล่ะอ่าได้ครับ เออโหป้าเนี่ยคือเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีนะครับอันนี้คือคือแซวเล่นคุณผู้ชมผู้ฟังครับคือเวลาเราฟังเรื่องมาหลายเรื่องอ่ะผลสุดท้ายไปหาข้อมูลจากป้า ร้านอาหารตามสั่ง มันจะได้ข้อมูลที่ผมเชื่อว่าใกล้เคียงความจริง
ใช่พี่แจ๊ค
อ่าอาจจะแต่งเติมนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะมาก
ใช
เอ่อนะเท่ากับว่าตัวของคุณคุณบีทำงานอยู่ที่นั่นได้นานขนาดไหน
ประมาณหกวันทำการพี่แจ๊ค
ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย
ไม่อยู่ต่อเลยเงินเดือนไม่ได้
ยังไม่ถึงอาทิตย์
ไม่ได้ก็ไม่เอาใช
เออมัน่ มันเสียสุขภาพจิตใช่ไหม
มันไม่รู้อ่ะบี
อืม
อย่างเงี้ยก็เหมือนที่หลายๆเรื่องอ่าอ่าอ่าเรื่องอะไรนะเรื่องที่น้ำหนาวที่บีเคยเล่าให้พี่แจ็คฟัง
อืม อืมอืม
ในสถานีผีดุอะก็เหมือนกัน
อืม
คอกแคกไม่เห็นตัวบีไปแล้ว
อืม อยู่ต่อไปมันก็ นะมันเสียสุขภาพจิตแหละคือมันจะค่อยๆเจอเจอขึ้นถ้าเรายังฝืนอยู่อาจจะเจอหนักกว่าคนอื่นก็ได้
ใช่ ใช่
เออนะฮะหกวันนะ โอเค
หกวันทำการพี่
คุณบีพนักงานร้านสะดวกซื้อ นะฮะขอบคุณมากคุณบีที่วันนี้มาเล่าเรื่องพวกเราได้ฟังกันแล้วก็เดี๋ยวอีกระยะทางไกลขนาดไหนก็จะถึงบ้านเนี่ย
ค่ะ อีกประมาณน่าจะประมาณร้อยแปดสิบกิโลพี่แจ็ค
หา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 
ใช่พอดีว่า <laughs> พอดีว่าตอนแรกอะบีก็ขับช้าๆเผื่อว่า กลัวว่าทางทีมงานจะติดต่อมาเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วอย่างน้อยบีก็จะได้อยู่ในเมืองตัวเมืองโคราชอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่าจอดที่ปั๊มแต่บีเช็คฟังแล้วอย่างที่บีบอกพี่แจ็คไปว่าบีอะเข้าใจว่าพี่อุ้ยอะคือพี่หนวด
อ่า อ่า
อ่าบีก็เลยแบบอ่าโอเคงั้นขับออกมาเลยละกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เมื่อเมื่อ
ร้อยร้อยแปดสิบโลนี่ถึงประมาณตีสามตีสี่เลยเนี่ย
ใช่ก็ประมาณนั้นเพราะว่าระยะทางจากกรุงเทพไปบ้านบีอะไปดูคุณพ่อที่ป่วยเป็นสโตรก
อ่า
ก็จะประมาณห้าหกร้อยห้าร้อยกว่าโล
โอ้เดินทางปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะคุณบีนี่ขับไปคนเดียวเหรอ
ขอบคุณมากพี่แจ็คมาคนเดียวพี่แจ็คแล้วอีกอย่างหนึ่งบีจะบอกว่า
อ่าอ่า อ่า
ณจุดเนี้ยที่บีจอดคุยกันกับพี่แจ็คยังไม่ถึงปั๊มที่บีจะไปคุยนะ
อืม ครับ
แล้วมันจะมีพี่ๆรถสิบล้อจอดอยู่ข้างหลัง
อืม
บีถึงกล้าจอดตรงนี้
อืมอืม
และเส้นนี้ถ้าเราถ้าบีย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อย
อ่าอ่า
หกหกหกอะไรไม่รู้ช่วงโควิดอะ
อ่าอ่า
ลูกพี่ลูกน้องแม่บีก็เสียชีวิตที่นี่
อ่า อ่า
เป็นป้าแกจมน้ำตายที่นี่อุบัติเหตุรถคว่ำตอนสร้างถนนยังเป็นข่าวอยู่เลย
อ่าอ่า ครับอ่าอ่าอ่า
ค่ะ บีก็ยังแบบพยายามให้มันพ้นจากจุดที่แกตายก็โชคดีที่พ้น
เล่า อ๋อ โอ้โอ้ได้โอเคโอเคเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราวางหูดีกว่าให้คุณบีเดินทางกลับถึงที่หมายปลอดภัยเอาเอาที่มันปลอดภัยกว่านี้ดีกว่า
ได้พี่แจ็คยังไงบีขอบพระคุณพี่แจ็คด้วยแล้วก็ทีมงานที่ติดต่อบีมา
โอเค อ่า ฮะ ฮะครับ ได้คุณบีขอบคุณเช่นกันนะคุณบีนะ
ครับผม ค่ะพี่แจ็ค
ถึง ถึงถึงถึงแล้วบอกทีมงานหน่อยนะ
ได้ครับ
โอเคขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ